สวัสดีครับพี่น้อง พอจอดรถกันเลยลงมาเบิง มันโหนมมาหาแถวโรงจอดรถ มันเป็นตัวนี้ยัง มาเบิงไกลๆผักติ้วครับพี่น้อง ยอดอ่อนๆ มีดอกพร้อมเลยครับ เห็นแล้ว คิดพ้อลาบ คิดพ้อต้มทันทีเลยครับ ยอดอ่อนๆเลย นึกถึงเมนูอย่างน้อพี่น้องน้อ นี่ต้นผักติ้ว ยอดอ่อนๆเลยครับ มีดอกนำ เดี๋ยวมื้อแลงจะคิดเมนู สิเก็บ ไปใส่ แกงใส่ต้มกินสดอยู่ดอกครับ โอ้เป็นตาแซ่บแฮง นี่ครับผักติ้วบ้านเฮา เดี๋ยวสิอัปเดตเด้อครับว่าสิไปเฮ็ดอิหยังกินมื้อแลง